ไปเด้อ
เกิดเป็นลูกผู้ชาย อย่าทำตัวขี้คลาน อย่าทำตัวออดออดเอ็ดเอ็ด ขี้คลานออกกากนั่นไม่ใช่ที่เขาเรียกว่าลูกผู้ชายมีงานไรให้ทำตำเข้าไปนักเอาเบาสู้นะครับนะ ชีวิตลูกผู้ชายมันไม่ได้ง่ายไม่ได้ช่วยรู้ อย่าไปกลัวอย่าไปท้ออย่าไปสิ้นหวังในจุดๆนั้นตอนทุนชีวิตไม่เหมือนกันแต่คำว่าลูกผู้ชายบุกเข้าไปอย่าได้ต้อยนะใจนักเลงทุกคนมีแต่ใจเป็นใจทุกอย่าใจเตียมัว เอาเวลาไปทำมาหากินดีว่าไปเป็นนักเลงราราอยู่ปานนั้นนะ เป็นลูกผู้ชายอย่าใจป๊อด บุกเข้าไป นะครับผมวันไหนเหนื่อยพัก อันนั้นก็ไม่เรียกว่าขี้กลาด หยุดพักเอาแรงสักวันสักครึ่งวันมันนี่เป็นได้ไปเหนื่อยนี่รู้รีมิกของตัวเองอยู่นะอย่าไปต้นใกล้เขาพูดเราเหนื่อยเราทำเรารู้ของเราดี นะบุกเข้าไปไอ้วัยรุ่น นะ ฝากไว้เป็นกำลังใจ รักนะ จุบจุบ
มา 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 เดี๋ยวเดี๋ยว มา มา อืม